สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะพาเพื่อนๆไปที่ราชบุรี โอ้โหเดี๋ยวขับรถกัน วันนี้เราจะพาไปกางเต็นท์กันครับ นี่ แต่ว่าสถานที่เล็งๆไว้หลายที่เหมือนกันครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ที่ไหน ตอนนี้เพิ่งออกจากบ้าน เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงเหมือนกัน วันนี้เป็นวันวันอะไรเต้ง
วันศุกร์
วันศุกร์แปดโมงสี่สิบห้าวันออกพรรษา ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหยุดกันหรือเปล่า ไม่รู้รถจะเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูระหว่างทางกัน ไป ตอนนี้ พวกเรามาถึง อำเภอสวนผึ้งแล้วนะครับ แต่ขณะนี้ดูฮะ มันมาแล้วครับ สิ่งที่เราไม่อยากจะเจอ ฝนมาแล้ว ฝนตกแล้วครับ เอง ในที่สุดเราก็ อะไรอะ กางเต็นท์สำเร็จ พร้อมด้วยฝน โปรยปลาย ไม่ได้จัดคอ นี่ครับ ปางหวัน อันนี้เป็นจุดล้างจาน ก็จะอยู่หน้าห้องน้ำเลย ห้องน้ำมีทั้งหมด สอง สี่ หก ห้อง ข้างบนมีอีกสองห้องครับ ก็คือทุกห้องจะสามารถอาบน้ำได้ เพราะว่ามีฝักบัว เรามาดูกัน นี่มีฝักบัวนะครับ โคตรคลาสสิกเลย บางห้องนี่ ใช้รากไม้ในการทำ ดูดีครับ แล้วก็ลานกางเต็นท์ก็อยู่แค่ตรงนี้เอง เดินลงไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตร ไปเรามาดูด้านบน ที่นี่จะไม่มีไฟฟ้าให้พ่วงนะครับ ให้ใช้ แต่ว่าจะมีจุดชาร์จแบต ก็คือศาลาหลังนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ก็จะเป็นที่ชาร์จแบต ศาลา มานั่งเล่นได้ ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูนะครับ เราจะมาสอนวิธี เขาเรียกอะไรนะ หุงข้าวนึ่งข้าว
หุงข้าว
หุงข้าวด้วยหม้อสนาม นี่ฮะ ก็ใส่ข้าวเข้าไป เท่าจำนวนที่เราต้องการ
ใส่น้ำ
ต้อง ต้องเผื่อ เขาเรียกว่าเผื่อระยะ ข้าวสุกด้วยนะครับ อย่าใส่เต็มจนเกินไป แล้วก็ล้างข้าวสักน้ำหนึ่งเติมน้ำ ล้างอีกปะ พอแล้วใช่ไหม เติมน้ำหนึ่งข้อ ข้อมือนิ้ว
หนึ่งข้อ
อันนี้คือน้ำหนึ่งข้อ เดี๋ยวตัวเองลองวัดสิ หนึ่งข้อเหมือนกับหุงข้าวปกติเลยครับ อืม
ปิดแก๊ส เนี่ย
เปิดเป็นไหม เปิดตรงนู้นก่อนวางดีๆ โอเค ปิดฝาด้วย ครับ อืม เร่งเร่งสุดเลยก็ได้
ได้ปัญหา
หมุนไปให้มันไปทางหลวม เดี๋ยวเร่งสุดเลยครับ แล้วพอน้ำเดือดเราก็หรี่ลงมาสุดเลย แล้วก็รอประมาณประมาณยี่สิบนาที โอเคได้แล้ว ดีเลย ดีเลยดีเลย ไม่ถึงกับดับอะหรี่แบบเออหรี่ไฟลงมาจากแรงสุดลงมาแบบ เบาแบบเบามากเบาเลยอะ เห็นไหม มันก็จะเริ่มแบบ อืม
หอมมากเลย หอมข้าว
<laughs> เฮ้ย หอม เดี๋ยวมาดูกันครับ
กินเลยนะคะ
ปิดแก๊สเลย เย่ เต็งลอง ตักดูหน่อยใช้ได้ไหม
เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
ร้อนนะ
อืมข้าวจะแข็งเลยนะคะ ดูสิ
ต้องจริงๆมันต้องปิดให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ดงข้าวหน่อย
อืม
จะดงข้าวหน่อยนะให้ว่าข้าวเกือบไหม้นะครับ <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวปิดดงมันไว้
อืมอืม
เอาไปผัดเอาไปอะไรเงี้ยเนาะ ผัดใส่หมู
อืม กินข้าวผัดดีกว่าวันนี้
อืม โอเคโอเค ถือว่าครั้งแรก ผ่าน แบบ เฉียดเฉียดแล้วกัน เป็นไงบ้าง หุงข้าวครั้งแรกโดยใช้ หม้อสนาม
อร่อยมาก
มองกล้องไหน อืม
กินเลยไหม
ข้าวกลิ่นสโมคครับ เดี๋ยวต้องไป process ต่อ
อ
<laughs> อาจจะเอาไปืทำข้าวผัด
มหอมหอมหอม ข้าวลมควัน
โอเคครับ เดี๋ยวมื้อเย็นมาดูกันว่าเราจะทำอะไรกินกัน bye bye กันเมนูวันนี้อะไรครับ แม่ครัวทำอะไรครับวันนี้
เมนูไก่ค่ะ ไก่ย่าง
เฮ้ย หมักเองเหรอครับ
ไม่ค่ะ
<laughs> เอามาอุ่น
<laughs> เอามาอุ่นเมนูง่ายๆที่เราขายเอง
เมนูชุบแป้งทอด frozen <laughs>
<laughs>
ดูนะครับ นี่น่ากินอ่ะ
ทำกินง่ายมากแค่เอามาอุ่น
นี่ ตะเกียงดวงเดียวก็พอครับ สว่างจ้า เมนูวันนี้ง่ายๆครับ แล้วมีอะไรอีก มีข้าวผัดไหม
ข้าวผัด
เหรอ
ข้าวผัดอันนี้ทำเองค่ะ
มีอะไรมั่งเลย เออ น่ากิน น่ากินมาอยู่แล้ว
อืม
<laughs>
อืม
นี่อะไรอันนี้เสร็จแล้วเหรอ อุ้ย มันร้อนยังอ่ะ <laughs> ฟึบ ครับสำหรับเช้านี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวทานกาแฟแล้วก็อาบน้ำ ออกไปข้างนอกก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยแล้วทริปหน้าพวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย